ฮัลโหล สวัสดีครับกลับกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ MASARU นะครับ นี่คือบล็อกไร้สายนะครับ SCDW สองสามห้า ก่อนหน้านี้ผมรีวิวตัว สองสองห้า สองสามศูนย์ แล้วก็ตัวนี้ล่าสุดนะครับ สองสามห้า ความเร็วรอบนะ สองพันหนึ่งร้อย อาร์ พี เอ็ม แรงบิด หนึ่งพัน นิวตันเมตรนะ หนึ่งพัน เลยนะครับ แล้วก็อัตราการกระแทกนะครับ สองพันหกร้อย อาร์ พี เอ็ม ใส่ลูกบล็อกครึ่งนิ้วเป็นมอเตอร์ brushless นะ แกะเลยแล้วกันนะครับ แรบอ่ะเหมือนเดิมนะครับ กล่อง MASARU นี่เขาสามารถนะวางซ้อนกันได้นะครับ และที่สำคัญคือกล่องไม่ใหญ่นะ กล่องเล็กนะครับ เปิดมาแววเปิดมาก็จะเจอคู่มือนะครับ ใบลงทะเบียนรับประกัน มีลูกบล็อกแถมให้นะครับ ขนาด ยี่สิบสอง มิลนะ มี O-ring กับ pin ให้ สอง อันนะของเข็มขัดให้นะครับแต่ทรงเท่ดีนะ ทรงแบบลีๆอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวแท่นชาร์จนะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า แอมป์แล้วก็แบตเตอรี่ที่ให้มาเป็นตัว สี่ แอมป์แล้วก็เป็นแบตรุ่นใหม่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ จะมีตัวแอมป์บอกเคสของแบตเตอรี่นะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัว body เครื่องนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ดูซิ โอ้โห หนักอึ้งเลย อ่ะ ทีนี้มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ น้ำหนักนี่ใช้ได้เลยนะ แล้วก็ตัวดีไซน์นะครับ จะเหมือนกับตัว แปดร้อย นะ ตัว สองสามศูนย์ แต่ว่าตัว body นะเขาจะกว้างกว่าใหญ่กว่านะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดู นี่ตัว สองสามศูนย์นี่ไหมคนละเรื่องเลยนะ สองสามศูนย์ เนี่ยเขาดีไซน์เหมือนไขควงกระแทกเลยนะครับ คือขนาดแบบเหมือนไขควงกระแทกเลย แต่ตัวนี้นะครับนี่นี่คือบล็อกกระแทกแท้ๆ <laughs> เบลเลอร์เลยนะครับ แต่ดีไซน์เหมือนกันเลยเห็นไหมลวดลงลวดลายตรงนี้นะครับด้านหน้านะเป็นโลหะนะครับขนาดใหญ่เลยนะเป็นห้องเกียร์นะครับ แล้วก็ทำสีออกด้านๆนิดนึง piston ring นะครับ แล้วก็สามารถใส่ pin ได้นะครับ ไฟ แอล อี ดี อยู่ตรงนี้ด้านหลังนะครับ เขียนว่า brushless นะครับสีแดงนะตัว grip นะครับก็เหมือนตัวก่อนนะจับง่ายนะครับค่อนข้างมาตรฐานเลยนะสำหรับตัว grip ด้านล่างนะครับก็คือปุ่มปรับโหมด ลองดูซิว่าโหมดเขามีอะไรบ้างนะครับอ่าใส่แบตเข้าไปโอ้ยกระตุกเลยเนี่ย มีทั้งหมดสามเบอร์นะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สามนะเอาเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม นะเบอร์สามเร็วสุดนะคือประมาณ สองพันหนึ่งร้อย รอบนะครับขีดสุดท้ายน่าจะเป็นโหมดถอยหลังนะครับ ก็คือกดถอยหลังปุ๊บ แบบไม่มีไฟก็คือกดได้ยาวๆ แต่ถ้ากดอีกหนึ่งทีนะครับ เป็นสีแดงเห็นไหม ก็จะเป็นโหมดกันตกเร็วดีนะ คือบล็อกกระแทกมันไม่ต้องมีโหมดเยอะ ปรับความเร็วได้สามระดับ แล้วก็มีโหมดกันตกแค่นี้โอเคแล้ว ที่มันปรับความเร็วได้สามระดับเนี่ยนะครับ ข้อดีก็คือมันสามารถใช้กับงานเบาๆ เบอร์เบาเนี่ยผมจะเอาไว้ไขเข้าเนี่ยอย่างบล็อกตัวนี้พันนิวตันเมตรเนี่ยเบอร์เบาสุดของเขาว่าน่าจะมาสักสามสี่ร้อยละเป็นอย่างน้อยนะ ผมก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับเขาไม่ได้ระบุมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบอร์เบาเนี่ยเหลือๆอยู่แล้วนะสำหรับไขล้อรถไขเข้าด้วย ซึ่งผมไม่เคยกดสุดเลยนะครับนะเวลาไขล้อรถผมจะกดแค่ประมาณนึงแล้วก็ใช้ประแจปอนไขอีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นเบอร์เบาเนี่ยก็จะช่วยได้ในเรื่องการไขแบบทะนุถนอมนะครับไม่ให้ตัวน็อตตัวสกรูที่เราไขเข้าไปเนี่ยมันสึกหรอ เพราะว่าถ้าไขแรงๆเนี่ยขาดเลย นะครับน็อตบางตัวมันอ่อนมากนะครับเวลาปรับถอยหลังนะครับมันจะเป็นแรงสุดเสมอคือความเร็วความแรงการกระแทกเนี่ย เวลากดเนี่ยมันก็จะกระโชกโคกข้างเนี่ยนี่กดถอยหลังนะครับนี่กดไปหน้า ข้างหน้ายังดู soft กว่าครับแต่ถอยหลังนี่คือแบบ เห็นไหม น่าสนใจไฟสว่างนะเนี่ยไฟสว่างมากนี่อยู่ไกลๆยังสว่างขนาดนี้เลยนะป่ะเดี๋ยวไปลองกันดูนะครับผมจะลองไขเข้าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามตามความแรงของตัวบล็อกแล้วลองไขออกนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับนะครับเบอร์หนึ่งก่อนนะครับ เบาๆนะครับ ไปนะครับหนึ่งสองสาม ต่อไปเบอร์สองนะครับ เนี่ยแน่นๆเลยนะแล้วก็เบอร์สามนะครับ โอ้อ่ะทีนี้ผมจะ ไขออกนะครับก็คือปรับถอยหลังนะครับผมจะไขแบบธรรมดาก่อน อ่าแบบนี้ไป อันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับแต่ไขออกเนี่ยจะเป็นเบอร์แรงสุดหนึ่งสองสาม เนี่ยออกแบบง่ายๆเลยไขเข้าไว้ที่เบอร์สองนะครับไขออกนะครับ เนี่ยประมาณนึงเห็นไหมมันจะมีช่วงให้กระแทกแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับเบอร์สามนะครับ เนี่ยเห็นไหมจะประมาณหนึ่งแบบนี้นะครับไขออกได้นะครับตัวมันเองไขตัวมันเองออกได้แน่นอนผมจะเอาตัวสองสามศูนย์นะครับคือแปดร้อยนิวตันเมตรผมจะใช้เบอร์สามนะครับคือแรงสุดของเขานะครับไขเข้าทุกตัวเลยนะครับน็อตแต่ละตัวเนี่ยนะครับมันเชื่อมติดไม่เหมือนกันนะผมเคยบอกไปหลายคลิปแล้วแต่ละตัวก็จะให้ความแน่นความหลวมที่ต่างกันอันนี้แต่เนี้ยเราจะไขเข้าแปดร้อยเท่ากันหมดนะครับลองดูนะ อ่าอ่าอันนี้นะครับ นิ่งกันนะ ต่อไปจะไขออกด้วยตัวพันนะครับดูซิว่าความแรงในการในการไขออก หนึ่งพัน เนี่ยนะครับจะบิดแปดร้อยออกง่ายประมาณไหน หนึ่ง สอง สาม เนี่ยเห็นไหมง่ายๆ เออนานนะ <laughs> ตัวนี้นานแสดงว่าเมื่อกี้ไขเข้าไปแบบแน่นดีนะครับ เห็นไหมเนี่ยบางตัวก็ง่ายบางตัวก็ยากนะครับมันอยู่ที่ตอนที่เราไขเข้าด้วยแล้วว่ามันแน่นประมาณไหนนะครับแต่จะเห็นว่าตัวพันเนี่ยกดง่ายๆเลยนะแล้วมันไม่มีอาการแบบว่าบิดสวนนะบล็อกกระแทกบางตัวที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยพอเราเพิ่มแรงบิดไปปุ๊บนะครับมันมีอาการบิดสวนมามือเราก็จะบิดตามตัวเครื่องนะครับเครื่องมันจะบิดเงี้ยเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่มีนะนี่ผมกดอย่างนี้เลยนะกดนิ้วเดียวเบาๆจับอย่างเงี้ยนะครับสบายๆนะใช้ได้นะใช้ได้เลยอ่ะทีนี้เรามา test การตกนะครับผมจะไขเข้าที่เบอร์หนึ่งพอ นะมันก็จะเบาๆ soft ๆนะครับ เนี่ยไขเข้าที่เบอร์หนึ่งนะทั้งสามตัวนะครับต่อมาผมกดถอยหลังนะครับปึ๊บปึ๊บ เนี่ยมันจะหยุดสั้นๆแบบนี้ อ่าลองดูนะครับที่เบอร์หนึ่งนะ หนึ่งสองสาม ที่ตัวนี้มันหยุดช้าเนี่ยนี่นิ้วผมกดอยู่นะแต่ที่มันหยุดช้าเพราะว่าไอ้บล็อกตัวนี้มันส่ายหรือถ้าคุณซื้อไปแล้วคุณใส่บล็อกแล้วบล็อกมันส่ายแล้วมันหยุดช้าเนี่ยไม่ต้องตกใจครับคือเซ็นเซอร์มันยังจับอยู่ว่าไอ้บล็อกมันมันเหมือนกับมันมีความแน่นมีการสั่นอยู่มันก็เลยหยุดช้านะครับ อ่าเดี๋ยวลองตัวนี้ เนี่ยเห็นไหมนี่นิ้วกดอยู่เห็นไหมสั้นมาก นะครับเนี่ยถ้ามองเนี่ยประมาณเซนเดียวเท่านั้นเองนะครับเนี่ยถ้าหยุดจริงๆจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าคุณใส่บล็อกที่มันแน่นดีนะครับแล้วก็ตัวน็อตเนี่ยมันมีความแน่นมาความอะไรเงี้ยนะครับมันประกอบกันหลายอย่างนะเนี่ยอาการเนี้ยอย่างที่เห็นเลยนะครับดูตัวสุดท้าย เนี่ยเห็นไหมก็เร็วเหมือนกันแต่ก็ยังช้ากว่าเจ้าตัวที่สองเห็นไหมครับสามตัวนี้ต่างกันเลยมันอยู่ที่ตัวลูกบล็อกเลยนะว่ามันจะแสดงอาการตอนไหนแต่ใช้ได้หมดนะคือมันหยุดหมดเมื่อลูกบล็อกมันได้อาการปุ๊บมันก็หยุดตาม step ของมันคือการตกนะครับ อ่าไขออกนะครับหนึ่งสองสาม ตัวนี้ออกง่ายสุดแล้วก็หยุดเร็วสุดอาจจะเป็นที่ตัวน็อตด้วยนะครับไอ้ตัวเมียเนี่ยนะครับคุณจะเห็นว่าตรงสันตรงเหลี่ยมเห็นไหมมันถูกดันขึ้นมาเป็นเหมือนพีระมิดเลย เห็นไหมเพราะว่ามันถูกกระแทกตลอดเวลาไงเนี่ยทุกเหลี่ยมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีผลที่ผมจะสื่อก็คือโหมดการตกนะครับมันสามารถเร็วได้นะเนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะประมาณเซนเดียวนะตัวเนี้ยน็อตตัวนี้กับลูกบล็อกตัวนี้มันช่วยกันนะถ้ามันพอดีมันฟิตพอดีมันก็จะหยุดการทำงานได้เร็วนะครับทีนี้นะครับผมจะใช้ของตัวอื่นนะไม่ใช่ของ MASARU นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันเมตรผมจะไขเข้าสามตัวเลย โหแรงมาก อ่ะทีนี้ผมเอาตัวสองสามห้านะครับ หนึ่งพัน นิวตันเมตรนะน้อยกว่าหนึ่งร้อยไม่มีผลหรอกมันไขกันออกได้ไหมนะยากง่ายยังไงนะครับอ่าไปนะครับหนึ่ง สอง สาม เนี่ยประมาณนี้ เห็นไหมบางอันก็ง่ายบางอันก็ยากนะครับอยู่ที่การไขเข้าไปนะครับ เนี่ยง่ายๆนะครับออกได้ครับไม่มีปัญหาเลยผมว่าแรงบิดพอๆกันหมดใช้ได้แน่นอนนะครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับนี่ผมเอาขนาดทั้งสามตัวมาให้ดูนะครับสองสองห้า สองสามศูนย์แล้วก็สองสามห้าเนี่ยสามขนาดนะครับอยู่ที่เราจะเลือกใช้เลยนะครับถ้าเกิดคุณใช้งานเบาๆนะครับจักรยานมอเตอร์ไซค์ผมแนะนำตัวนี้เลยรถยนต์ก็ยังใช้ได้นะถ้าเกิดคุณไขด้วยประแจปอนอยู่แล้วเนี่ยนะครับตัวนี้ก็สามารถไขล้อรถคุณได้สบายๆส่วนตัวแปดร้อยเนี่ยนะครับเป็นตัวที่กลางๆนะครับค่อนไปทางสูงนะแล้วก็ครอบคลุมงานเกือบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นจักรยานรถยนต์มอเตอร์ไซค์ได้หมดเลยนะครับแล้วก็เครื่องจงเครื่องจักรบางส่วนก็สามารถใช้ได้แต่ถ้าใครที่บ้านนะมีรถสิบล้อมีแท็กเตอร์อุตสาหกรรมหนักมีอะไรที่ต้องไขแบบหนักๆใหญ่ๆรถบล็อกตัวใหญ่ๆนะครับก็แนะนำเป็นตัวพันไปเลยก็จะจบนะจบงานได้นะครับส่วนเรื่องรถยนต์มอเตอร์ไซค์นี่คือเป็นเรื่องรองละสำหรับเจ้าตัวนี้ ทั้งสามตัวนะ MASARU มีให้เลือกหมดอ่ะทีนี้มาดูที่เจ้าตัว สองสามห้า ตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยก็คืองานประกอบค่อนข้างดีอ่าอีกจุดหนึ่งที่หลังจากรีวิวมาเนี่ยจะสังเกตนะเรื่องของการแรงบิดสวนกลับผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะแต่แรงบิดสวนกลับเนี่ยจะเกิดตอนที่เราไขออกถ้าเราไขออกน็อตอะไรพวกนี้ที่มันแน่นมากๆมันจะมีอาการสวนกลับตอนแรกนะตอนเรากดทีแรกเนี่ยมันจะมันจะเหมือนกับมันบิดมันบิดมือเราอะอันนี้ผมก็สันนิษฐานนะตัวนี้มันกระแทกไม่ทันความเร็วกระทันการกระแทกมันน้อยไปนะแรงบิดที่มันส่งเข้าไปเนี่ยมันสวนกลับมาที่มือเรามันทำให้มือเราบิดกลับนิดนึงอ่านี่คืออาการที่ผมเจอแต่ตัวนี้ไม่มีอย่างเมื่อกี้เนี่ยผมด้วยความที่ผมยืนไม่ค่อยถนัดนะครับผมก็เลยเอามือซ้ายเนี่ยจับกระโหลกไว้นะครับแล้วก็มือขวาผมแค่กดอย่างเงี้ยเอามือประคองแค่นี้เองนะ แล้วก็กดนะครับไม่มีอาการสวนกลับแต่อย่างใดนะครับใช้งานได้ตัวนี้นะครับทำการตกได้ค่อนข้างจะสั้นซึ่งอย่างที่ผมให้ดูอ่ะไอ้น็อตตัวเมียมีน่าจะมีผลด้วยนะครับกับตัวลูกบล็อกนะครับเดี๋ยวผมใส่ดูเห็นไหมมันมันหลวมมากมันหลวมมากตัวนี้นะครับคือใช้มานานนะครับเนี่ยค่อนข้างจะแกว่ง บางทีมันไขออกมาแล้วเนี่ยแต่ตัวนี้มันยังสั่นมันยังแบบมันยังคลอนอ่ะมันยังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแต่เซนเซอร์อาจจะจับว่าตัวนี้ยังปล่อยมาไม่สุดนะครับมันก็เลยยังไม่หยุดให้ก็ให้ดูไปเลยว่าเออมันมีปัจจัยนะไม่ใช่ว่าซื้อไปปุ๊บเอ้ยทำไมของเรามันถอยยาวเลยมันไม่หยุดสักทีอะไรเงี้ยนะครับตัวพวกนี้มีปัจจัยหมดเลยนะครับก็ ฝากฝากเป็นข้อมูลไปนะครับนี่มาดูราคาของเจ้าตัวสองสามห้านะครับตัวที่เราแกะกล่องวันนี้คือแบตหนึ่งก้อนใช่ไหมครับตัวแบตหนึ่งก้อนเนี่ยอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับไม่แพงนะบอก หนึ่งพัน นิวตันเมตรส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับคือชุดที่เป็นแบตสองก้อนนะครับจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเพิ่มตังค์อีกแค่ห้าร้อยนะครับได้แบต สี่แอมป์อีกหนึ่งก้อนนะครับอันนี้คือคุ้มจัดใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับส่วนทาง YouTube ก็มุมซ้ายล่างนะครับเข้าไปซื้อได้เลยกดที่ตะกร้าตัวนี้ก็จะได้โค้ดส่วนลดด้วยนะครับก็เข้าไปซื้อได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย หนึ่งพัน นิวตันเมตรนะครับใช้ดีนะครับใช้ง่ายนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับสำหรับMASARUไปนะครับบ๊ายบาย